สวัสดีครับ พบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการปลูกแตงกวาหน้าร้อน การปลูกแตงกวาหน้าร้อนจะประสบปัญหา เวลาเขาออกดอกดอกจะร่วงทำให้ได้ผลผลิตไม่ได้เต็มที่ วันนี้เราจะมีคำแนะนำหรือแชร์มุมมอง ในการดูแลรักษา เกี่ยวกับปัญหาดอกร่วงของเกษตรกรที่ มีประสบการณ์ในการปลูกแตงกวามาฝากทุกๆท่านครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ คือผมเห็นบางคนที่เขาปลูก ช่วงฤดูร้อนเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ดอกมันจะร่วงมันเกิด จากสาเหตุอะไรครับดอกมันร่วง
มันหน้าร้อนมันไม่ค่อยติดหรอก เนี่ยอย่างเงี้ยมันหน้าร้อน ไม่
หน้าร้อนมันจะร่วงแบบนี้
ครับมันจะเหลืองแบบนี้ครับ ไม่สมบูรณ์ หน้าร้อนมันอาจจะรีบนะ จะเหลืองแล้วก็ร่วงเลย
คืออากาศร้อนมีโอกาสที่เขาจะ
เป็นยัง
หลุดใช่ไหม
ครับ
หมายถึงดอกหลุด
ดอกหลุดแล้วร่วงเหลืองเหลืองอ่ะขึ้นเหลืองแล้ว
ครับ
มันเป็นกระแด้งกระแด้งอ่ะ มันไม่โต
แล้วเราจะ มีวิธีแก้ยังไงครับ ครับ
มันก็ต้องใช้ยา หน่อยละยาเปิดตาดอกเขาเรียกว่า ยาเปิดตาดอกมั่งยา
ใช้ ยาเปิดตาดอก
แล้วก็เขาเรียกว่าผสมพันธุ์ยาผสมพันธุ์
ยาผสมพันธุ์เนี่ยหมายถึง การผสมเกสรของเขาใช่ไหม
ครับครับครับ ให้ดอกมันติดให้ลูกมันติด อย่าให้มันร่วง กันดอกร่วง
ครับคือแตงพันธุ์นี้เขาจะไม่สูงมากใช่ไหมครับ
แต่ บางทีก็สูงนะเมื่องวดก่อนนั้น
เนาะ
ท่วมเลย
ครับ
เลยหลัก 2 เมตรครึ่ง
เออ
อันนี้2 เมตรครึ่งนั่น
พวก
เราทำปุ๋ยได้เราปล่อยปุ๋ยได้เราทำได้มันก็ มันสมบูรณ์นี่เนี่ย
อืมครับ
มันยังไม่สุดง่ายนะนี่
ครับอ๋อนี่มันขึ้นอีกแล้วครับ
พวกเนี้ย ครับขึ้นต่อยอดอีก
อืม
ไปเรื่อยเนี่ยถ้ามันสมบูรณ์เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ามันไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ดูอะ
<laughs>
ไปทีอย่างเงี้ย
แตงกวานี่ช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนอันไหนมันทำง่ายครับ
เพราะว่าหน้าหนาวมัน ไม่ร้อนมัน ดอกมันไม่ร่วง
อืม
แต่ลูก เนี่ยมันไม่ร่วงด้วย
อืม
มันไม่รีบ
คือหน้าหนาวจะทำง่ายกว่าใช่ไหมเลย
ครับอันนี้มัน หน้าร้อนต้องหายาเขาแบบกันดอกร่วงกัน มีหลายอย่าง
อืม
แบบนี้มัน ไม่สมบูรณ์มันหน้าร้อนเนี่ยอย่างเงี้ยมันหน้าร้อน ไม่
หน้าร้อนมันจะร่วงแบบนี้
ครับมันจะเหลืองแบบนี้ครับไม่สมบูรณ์
คิดว่าปลูกล็อตนี้ ได้ผลผลิตเยอะไหมครับลุง
เพราะว่ายัง ไม่ได้ถึง 30% หรอกมันหน้าหนาว มันแดดมันร้อนจัดอ่ะ
ครับ
ถ้าฝนตกมั่งอะไรมั่งก็มันอากาศเย็นมันก็มีโอกาส
ครับ
ได้ผลผลิตเยอะ
แล้วมีคำแนะนำไหมครับว่า ปลูกแตงกวาหน้าเนี้ยหน้าร้อนเนี่ย <laughs> ต้องทำยังไง
ต้องปลูกเมื่อเดือนต้นเดือน กันยาสิงหากันยาไปตุลา
อ๋อจะ
ถือกาเนี่ย ปลูกหน้าหนาวมันจะได้ผลมาก
ผลผลิตดี
มาก
ครับ
หน้าร้อนมันแพ้ เปิดน้ำก็ แดดก็ มันก็สู้แดดไม่ไหว
ครับครับ
น้ำสู้แดดไม่ไหวแดดร้อน
ครับ